สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 อยู่เรา 3 คนครับ ผมขวัญละมาเซียกอติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแลกทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
กลับมาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ก็ตลาดซื้อขายในเดือนมกราคม หรือว่าตลาดหน้าหนาวเนี่ยก็ปิดทำการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงเช้าวันนี้
อืม ครับ
นะครับ ก็ได้บทสรุปไปแล้วว่าทีมไหนมีการเสริมทัพทั้งขาเข้าทั้งขาออก โดยในวันนี้เนี่ยเราจะเจาะไปที่ทีมแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกนั่นก็คือลิเวอร์พูล
อืม
นะครับ เพราะว่าในวัน deadline เนี่ยมีการปิดดีล2นักเตะแล้วเป็นตำแหน่งกองหลังทั้งคู่ด้วย
ครับผม
นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาลองดูกันว่ากองหลังที่เข้ามาใหม่ทั้ง2คนนะโอซานคาบักกับเบนเดวิสเนี่ย จะเข้ามาแล้วสามารถช่วยลิเวอร์พูลได้มากน้อยขนาดไหน แล้วก็มาทำความรู้จักกับ2นักเตะคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นด้วย
เราตั้งหัวว่าจะกู้วิกฤตแนวรับได้หรือไม่ ได้ไม่ได้เดี๋ยวต้องรอดูกันแต่ถ้าเกิดใครกำลังวิกฤตเรื่องเกี่ยวกับกระหายน้ำที่คอ
ครับ
ผมแก้ให้ได้อย่างหนึ่ง
ทำไมครับ
นี่ครับ นี่ครับ
นี่ฝากด้วยนะครับ ผู้สนับสนุนของรายการครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างที่ตั้งอยู่ด้านหน้านี้นั่นเอง
ครับ
ครับผม
ครับ
นะครับโอเค ไปดูข่าวกันก่อนโค้ชแอ๊กนะสรุปทั้งหมดทั้งมวล2นักเตะที่เกิดขึ้นในวันสุดท้ายของตลาด
อืม ครับผมก็มาเริ่มต้นดูกันที่ รายละเอียดของทั้งสองคนนี้ก่อนแล้วกันว่าย้ายมาด้วยค่าตัวเท่าไหร่รายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่โอซานคาบักกันก่อนแล้วกันนะครับวัน deadline เนี่ยกองหลังวัย 20 ปีคนนี้นะครับของชาลเก้ก็ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับด้วยสัญญายืมตัว 6 เดือน หรือว่าจนจบซีซั่นนี้นะครับค่ายืมเนี่ยรวมออปชั่นแล้วประมาณ 1.5 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดในท้ายซีซั่นเนี่ยให้พิจารณาอีก
อืม
18 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็เชื่อว่าจะมีการบินมาเปิดตัวในภายหลังนะครับภาพที่เราขึ้นเนี่ยยังไม่ได้มีเป็นแบบชูเสื้อยังไม่ได้มีใส่เสื้อหงส์เดี๋ยวคงมีภายหลัง
ยังไม่มี ครับ
นะครับแต่ว่าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการประกาศไปก่อนแล้ว
อืม
ส่วนอีกคนนึงนะครับก็คือเบนเดวิสนะครับเบนเดวิสเนี่ยเป็นกองหลังของเปรสตันคนนี้อายุ 25 ปี คนนี้เปิดตัวแล้วครับอยู่ในอังกฤษอยู่แถบภาคตะวันตกเฉียงเหนือเหมือนกันเดินทางมาง่ายๆครับก็มาเปิดตัวแล้วเซ็นสัญญาระยะยาวนะครับค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 1.6 ล้านเท่านั้นนะครับเพราะว่าสัญญาของนักเตะใกล้จะหมดแล้วด้วยจะหมดในซัมเมอร์นี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของดีลนี้คือการยื่นเซฟฟันเดนเบิร์กไปให้กับทางเปรสตันยืมตัวด้วย ก็เลยได้ดีลที่ออกมาในลักษณะนี้ เบื้องต้นจ่ายผ่อนชำระ 500,000 ไปก่อน แล้วก้อนอื่นเดี๋ยวตามมาที่หลัง
อืม เท่ากับว่าถ้าไม่มีเซฟฟานเดนเบิร์กเนี่ยอาจจะจ่ายก้อนแรกแค่ 500,000 ไม่ได้ก่อน
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็อาจจะเขาอาจจะไม่ปล่อยด้วยซ้ำเพราะว่าเขาหาตัวแทนไม่ทันเหมือนกันนะมาซื้อในวันท้ายๆแบบนี้พอให้เซฟฟันเดนเบิร์กยืมปุ๊บเหมือนเปรสตันเขาว่าโอเค
อืม อืมอืมอืม ครับผม win-win
win-win
อืมอืมอืม
คือกรณีของเบนเดวิสเนี่ยเราปิดดีลได้ก่อนละล่วงหน้า แฟนลิเวอร์พูลหลายคนอาจจะทราบข่าวมาก่อนวัน deadline ประมาณสัก 2-3 วันด้วยซ้ำไป
วันสองวันเนี่ยแหละ
แต่คาบักเนี่ยต้องบอกว่ามารีบหรือว่ามาวิ่งในช่วงวันสุดท้ายจริงๆ
วันสุดท้ายจริงๆจะนับเป็นวันก็ยังดูมากไปนับเป็นชั่วโมงได้เลยเพราะว่า ตอนแรกจะเอากองหลังของมาร์กเซยนะซากองหลังของมาร์กเซยแล้วเหมือนทางมาร์กเซยหาตัวแทนของซาไม่ได้เลยล่มการเจรจาลิเวอร์พูลติดต่อไปหากองหลังของบราก้าก็คือคาโมนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้อีกทางบราก้าเขาก็ไม่ยอมปล่อยอีก ก็เลยมาที่โอซานคาบักคือในพวกนี้เป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลร่าง list รายชื่อไว้อยู่แล้ว ติดต่อไปทีละคนทีละคนมันไม่ได้2คนไงเพราะด้วยเวลาที่มันบีบแต่มาได้ตรงคาบัก ที่ทางชาวเก้หาตัวแทนเป็นทางมุสตาฟีได้ทัน
อืมอืมอืม
ครับคือถ้าจำชื่อได้เนี่ยเราจะเห็นว่าคาบักเคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ช่วงตลาดซัมเมอร์แล้วนะ
ใช่ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดมีเชื่อมโยงกันมาก่อนแต่ตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับอาการเจรจามันไม่ได้เกิดขึ้นจริง
อืม
คือ เจรจาเบื้องหลังมีแต่ลิเวอร์พูลตอนแรกยังไม่อยากลงทุนเลยซึ่งตอนนี้เราดูจากทรง ก็ลงทุนแค่ยืมแล้วเดี๋ยวไปซื้อในซัมเมอร์คือตอนแรกเขากะจะไปลงทุนซื้อในซัมเมอร์แต่ด้วยความที่เดี๋ยวหัวข้อต่อไปที่เราจะพูดเนี่ยมันคือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องซื้อ
ครับ
2คนนี้
นะทีนี้ครับมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะว่าตอนแรกเราก็เดาว่าอาจจะมีการซื้อแหละแต่ไม่คิดว่าจะซื้อมาทีเดียว2คนเป็นการยืมตัวมาทีเดียว2คนเลยนะครับแน่นอนปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดดีลของทั้ง2กองหลังเนี้ยก็คืออาการบาดเจ็บของจูเอลมาติปนะครับซึ่งเป็นกองหลังคนล่าสุดของลิเวอร์พูลที่ได้รับบาดเจ็บแล้วเจอร์เก้นคล็อปกุนซือของทีมเนี่ยก็เป็นคนยืนยันเองว่ามาติป
อืม
จะไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้ตลอดทั้งฤดูกาลนี้แล้วนะครับก็ปิดซีซั่นไปเป็นที่เรียบร้อยไปเจอกันใหม่ในฤดูกาลหน้านั่นหมายความว่าเซนเตอร์ที่ลิเวอร์พูลมี3คนเฟอร์กิลฟันได
อืม
โจโกเมสแล้วก็โจเอลมาติปบาดเจ็บยาวทั้งหมดเลย
ครับ
ตอนนี้ กองหลังนะครับที่ถือว่าเป็นเซนเตอร์ฮาฟธรรมชาติจริงๆเนี่ยเหลือ2คนนะแล้วเป็นผู้เล่นดาวรุ่งด้วยก็คือเนธานีเอลฟิลิปส์กับลิสวิลเลียมเท่านั้น
อืมคือจำนวนมันไม่พอจริงๆครับแล้วคนที่ดีที่สุด3คนแรก
ครับ
ไปแล้ว
เจ็บหมด ยังไงก็ต้องซื้อแล้วก็ซื้อ2คนผมว่าถูกต้องแล้วถ้าคนเดียวเดี๋ยวถ้าเกิดใครคนหนึงเจ็บขึ้นมาอีกคราวนี้มันแก้ไม่ได้แล้วถูกไหมครับ
ก็ซวยอีก
อีกหนึ่งเหตุผลครับที่ว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงต้องเอาเซนเตอร์จริงๆนะครับคือนอกเหนือจากเรื่องของตัวหลักบาดเจ็บทั้งมาติปฟานไดแล้วก็โจโกเมสแล้วที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปก็ไม่ได้ถึงกับเอารีสวิลเลียมแล้วก็ทางแนทฟิลิปลงตลอดถูกไหมครับ บางทีเอากองกลางตัวรับไปเล่นบ้าง เช่นฟาบินโยนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่มาใหม่อย่างโอซานคาบักแล้วก็เบนเดวิสเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ล่วงหน้าว่าถ้าเกิดเขาเล่นได้ขึ้นมาจริงๆถ้าเกิดปรับตัวเข้ากับทีมเล่นขึ้นมาได้ ต่อให้เอาคนใดคนหนึ่งลงไปคู่กับฟิลิปลงไปคู่กับวิลเลียมส์หรืออาจจะลงพร้อมกันก็ตามลิเวอร์พูลจะมี option ในการเอาเฮนโดฟาบินโยกลับไปเล่นมิดฟิลด์อีกครั้ง ซึ่งถ้าเกิดว่าเฮนโดกับฟาบินโญกลับไปเล่นมิดฟิลด์ได้ อาจจะเห็น 3 ประสานกองกลางที่แฟนบอลรอมานาน
อืม
ก็คือฟาบินโญ ตีอาโก แล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันจริงๆ
อืม
เจอเกนคล็อปวางแผนให้เซตนี้เป็นเซตตัวจริง แต่เซนเตอร์ดันเจ็บหมด เลยต้องถอยฟาบินโญกับเฮนโดลงไป
ก็เลยแทบจะไม่ได้เล่น 3คนนี้เลย
ใช่
ก็คือได้ใช้ไปนัดหนึ่งเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันก็คือนัดสาเหตุที่ฟานไดค์เจ็บ
อืม
ก็เลยทำให้ตั้งแต่นัดนั้นไม่ได้ใช้อีกเลย
และตีอาโก้เจ็บ ถูกต้อง
อืม
ในที่เป็น 3 คนนี้นะครับดังนั้นนี่คือเหตุผลครับที่ผมว่าทำให้ลิเวอร์พูลรอไม่ได้ตอนแรกจะซื้อในซัมเมอร์แต่ตอนนี้
อืมอืม
รอไม่ได้ต้องเอาภายใน
ไม่ได้แล้ว
3-4-5 วันตอนท้ายเนี่ยให้ทันแล้วก็ได้มา 2 คนนี้
ครับ
อืม
นะครับทีนี้เราลองมาดูกันต่อในรายบุคคลดีกว่า หลายคนอยากจะรู้ว่าเบนเดวิสมีจุดเด่นอย่างไรโอซานคาบักมีจุดเด่นอย่างไรเราจะไล่เรียงกันไปทีละคนนะครับโดยรวบรวมข้อมูลเหล่านี้จากสื่อต่างประเทศนะครับเราลองมาดูคนแรกก่อนนะครับโอซานคาบักจากชาวเก้นะครับคนนี้เจ้าของฉายาที่สื่อตั้งนะครับ
อืม
Turkish Wall นะครับหรือว่าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่ากำแพงตุรกีอะไรแบบนี้เลยนะครับ
อืม ครับ
เขาเป็นเด็กพรสวรรค์สูงที่ได้รับการยกย่องมาตั้งแต่ตอนเด็กแล้วนะครับแล้วก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องการันตีหลายคน คาบักยกย่องว่าเป็นดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของวงการตุรกีฟุตบอลตุรกีนะครับด้วยการ ติดทีมชาติชุดใหญ่ด้วยวัยเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นแล้วก็เป็นตัวหลักไปแล้วนะครับย้อนกลับไปในวัยเด็กกว่านั้นเขาเป็นเด็กปั้นของกาลาตาสลายนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่ของตุรกีตั้งแต่อายุ
อืม
11 ปีเท่านั้นแล้วก็ประเดิมชุดใหญ่ของกาลาตาสลายเนี่ยในวัยเพียงแค่ 17 ย่าง 18 เท่านั้น จากนั้นเนี่ยข้ามมาเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันตอนอายุประมาณ 18-19 นะครับกับสตุ๊ตการ์ด แม้ว่าจะช่วยสตุ๊ตการ์ดให้รอดตกชั้นไม่ได้แต่ว่าเขาก็ฟอร์มโดดเด่นนะครับจนทำประตูกับสตุ๊ตการ์ดได้ด้วยนะ3ประตู
อืม
แล้วก็โดนชาวเก้ซื้อตัวไปต่อนะครับชาวเก้ซื้อมาใช้งาน 18 เดือนตอนนี้ชาวเก้ก็เหมือนกำลังจะตกชั้นอีก ฟอร์มของเจ้าตัวก็ฟอร์มของทีมอาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าฟอร์มของเจ้าตัวก็ยังตกเป็นเป้าหมายของหลายคนของหลายทีมเหมือนกันนะครับดังนั้น
อืม
ฟอร์มของเขาค่อนข้างโดดเด่นนะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องหลายคนนะครับเดวิดวากเนอร์คนนี้เป็นเพื่อนซีเจอร์เกนคล็อปด้วยแล้วก็ย้ายกลับไปคุมชาวเก้อยู่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็โดนปลดไปก่อนหน้านี้เขาก็พูดถึงเจ้าหนูรายนี้ว่าแบบเก่งเกินอายุแล้วก็มีความเป็นผู้นำมี potential ในการเป็นนักเตะระดับท็อปได้แล้วคำพูดเนี่ยจะคล้ายๆกันหมดครับทางสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาขุดมาให้อย่างพวกโทมัสฮิสเซอร์สเปเกอร์อันนี้เป็นผอ.กีฬาตอนที่อยู่กับซุตการ์ดก็ทีมเก่าก็พูดในลักษณะเดียวกันกอนซาโลคาสโตเพื่อนเก่าสมัยซุตการ์ดก็พูดลักษณะเดียวกันว่าเป็นเจ้าหนูพรสวรรค์สูงแล้วก็มีศักยภาพพอนะครับมีความเป็นผู้นำในตัวด้วยวากเนอร์บอกกับเจอร์เกนคล็อปว่าคนนี้ แบบมีความเป็นผู้นำในตัวสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมได้ในอนาคตด้วยเป็นเด็กใฝ่รู้แล้วก็มีความนิ่งในการเล่น
อืม
อืม
นะครับ
คือ คาบักผมเคยไปตามดูฟอร์มในช่วงที่ เขาเล่นเซนเตอร์คู่กับชองแกโตดิโบ
อืม
นะที่ชาวเก้ก็เคยได้เห็นฟอร์มมาบ้างคือผมว่าเขาอายุ 20 ปีแต่ว่ามีความนิ่งแล้วก็คือไม่ใช่คนที่แบบเข้าบอลพรวดนะครับอันนี้ต้องชมแต่ว่า
ครับ
สิ่งที่มันเป็นกังวลคือเด็ก คือเขาพ้นช่วงวัยรุ่นมาแค่นิดเดียวเองนะ
อืม
20 ปีเนี่ย การปรับตัว ผมว่าจากบุนเดสมาในพรีเมียร์ลีกก็ปรับตัวไม่ง่าย
ค่อนข้างยาก
เออ
เราเห็นอย่างหลายๆคนย้ายมาจากเยอรมันอ่ะโอ้ใช้เวลาปรับตัวตอนนี้ยังไม่เข้าที่เลยอ่ะอย่างเช่น
ไคฮาเวส
ไคฮาแวร์ตซ์ติโมแวร์เนอร์พวกนี้ก็ยังต้องปรับตัวเลยแล้วเด็ก20บางทีอาจจะต้องให้เวลาด้วยเหมือนกัน
ใช่ทีนี้ครับแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนอาจจะรู้สึกวิตกกังวลเพราะว่าชาลเก้ในฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นทีมหนีตกชั้น
อืม
นะครับแล้วก็ผลงานแย่มากก็เลยกังวลว่าเฮ้ยคาบักจะเป็นนักเตะคุณภาพถึงพอที่จะเล่นให้กับทีมหรือเปล่าแต่คือถ้าเจาะไปเรื่องของสถิติเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเอาฟอร์มส่วนตัวจริงๆเขาถือว่าเป็นกองหลังที่มีจุดเด่นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการดวลกลางอากาศแล้วก็การเล่นที่แข็งแกร่งเกินอายุสื่อบอกว่า ฟอร์มของทีมเนี่ยไปอยู่ในโซนตกชั้นอาจจะไม่ได้สามารถใช้ตัดสินนะฟอร์มส่วนตัวของนักเตะได้เสมอไปส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าชาลเก้แย่ทั้งทีมมากกว่า
อืม
นะครับฟอร์มถึงได้โอ้โหเหลวเป๋วขนาดนี้เก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวในฤดูกาลนี้นะครับคือมันมีเคสตัวอย่างของโลกฟุตบอลเยอะนักเตะจากทีมตกชั้นหรือว่าทีมหนีตกชั้นแล้วพอย้ายทีมเนี่ยเขาก็ไปสร้างชื่อนะอย่าง แอนดรูโรเบอร์สันของลิเวอร์พูล
อืม
นี่ก็มาจากทีมหนีตกชั้นเหมือนกัน
ฮาวซิตี้ตกชั้นไปแล้วด้วย
นะครับหรือว่าจอร์จินโญ่ไวนาดุมนี่ก็เป็นทีมที่ตกชั้นนะถือว่าเป็นเพชรที่เจอร์เกนคล็อปเนี่ยสามารถนำมาขัดเกลามาเจียระไนให้เก่งได้แล้วก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าเขาเพิ่งมีอายุแค่ 20 ปี
อืม
ยังสามารถพัฒนาตัวเองได้ตรงจุดนี้เรื่องของจุดเด่นเนี่ยมาทำความรู้จักให้มากยิ่งขึ้นมีนักข่าวสายบอลเยอรมันของ BBC นะครับคอนสแตนติน แอกเนอร์เขาก็ออกมาพูดบอกว่าคาบักเนี่ยเป็นกองหลังพรสวรรค์ของบุนเดสลีกาคนหนึ่งเลยเล่นเกมรับได้ครบเครื่องนะสมฉายากำแพงแห่งตุรกีเนี่ย เขาได้ฉายานี้มาเพราะว่าความสามารถในการดวลบนพื้นแล้วก็กลางอากาศที่ครบเครื่องแล้วก็ยังเป็นนักบอลสาย
ครับ
ball playing ด้วยซึ่งน่าจะเข้ากับระบบของลิเวอร์พูลที่ออกบอลจากแนวหลังได้ดี เสริมสถิติจากเดลี่เมลนะครับเรื่องของลูกกลางอากาศเนี่ยเขาบอกว่าเข้าชนะคู่แข่ง 66% ในปีนี้แล้วก็มีค่าการเข้า ปะทะ ลูกกลางอากาศเนี่ยสำเร็จเป็นอันดับต้นๆของลีกด้วยมีสถิติการหม่งประตูให้กับทีมเนี่ย6ลูกแล้วนะนับตั้งแต่ย้ายมาจากสตุตการ์ดเมื่อฤดูกาล 2018 ถึง 2019
2 ปีครึ่ง ยิงไป 6 ลูกกับกองหลังวัย 20 ปี ผมว่าไม่น้อยนะครับ
ไม่น้อยครับไม่น้อย
กองหลังบางคนซีซั่นหนึ่งยิงไม่ได้เลย
ใช่
อันนี้ยิงไปปีละ3ลูกแล้วอ่ะ
แล้วเป็นหนึ่งในลีกใหญ่ของยุโรปด้วยไม่ได้แบบโอ้โห
ใช่ครับ
ถ้า6ประตูกับกาลาตาสลายนะผมจะไม่รู้สึกแปลกใจนะแต่เป็น6ประตูกับชาลเก้ในบุน
ครับ
ชาว
เดสลีกา
3 ลูกกับชาวเก้แล้วก็3ลูกกับสตุตการ์ดในบุนเดสลีกาทั้งสอง
ใช่ ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจเลย
งาน
ครับนะนี่ก็คือโอซานคาบักจริงๆถ้าว่ากันถึงชื่อชั้นเนี่ยคนนี้ดูดีกว่าเบนเดวิส
นะครับ อืม ใช่ใช่
เพราะว่าเคยมีข่าวมาสักพักใหญ่ๆแล้ว
อืม
แต่เบนเดวิสก็มองข้ามไม่ได้นะครับไปทำความรู้จักเขากันหน่อยจากเปรสตันหลายคนกังวลว่านักเตะจากเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษจะ
ครับ
work หรือเปล่าแต่สกายสปอร์ตครับสื่อของอังกฤษบอกว่ามันก็มีสตาร์หลายคนเหมือนกันที่
อืม
ก้าวมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษสกายสปอร์ตบอกว่าจะด่วนสรุปเซนเตอร์จากแชมเปี้ยนชิพว่าไม่เก่งทั้งหมดมันก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่าผู้เล่นอย่างเจมส์ทาคอฟสกี้แฮร์รี่แม็กควายเอนซี่คอนซ่านะครับแล้วก็ร็อบโฮลดิ้งจริงๆรวมถึงเบนไวท์
อืม
ของไบรตันด้วยอันนี้ก็เคยเล่นในแชมเปี้ยนชิพมาก่อน
อืม
ซึ่งแต่ละคนก็แจ้งเกิดในพรีเมียร์ลีกได้หมดเลยนะครับแกรมเวสลีย์ครับอดีตโค้ชของเปรสตันคนแรกที่ให้เดวิสลงตัวจริงครั้งแรกตอนอายุ 17 ปีเนี่ยเขาบอกว่าเขามั่นใจว่าเดวิสเป็นนักเตะที่เก่งครับเล่นด้วยความกล้าเป็นคนกล้าดวลกับทุกสถานการณ์และกล้าพาบอลไปข้างหน้าทัศนคติก็ดีและยิ่งมาอยู่ในมือของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยน่าจะทำให้พัฒนาฝีเท้าขึ้นไปได้อีก
อืม
ก็คือจริงๆอ่ะผมว่านักเตะจากแชมเปี้ยนชิพอ่ะมันก็มีนะที่ล้มเหลวถ้ามาในพรีเมียร์ลีกแต่คนที่สำเร็จก็มีสิ่งหนึ่งที่จะตัดสินเรื่องนี้ได้ผมว่าเป็นเรื่องของเวลาแต่ว่าอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปว่าโอ้โหเอามาแบบนี้เนี่ยจะไหวหรือไม่ไหวนะครับเพราะว่าจริงๆมันมีรางวัลหนึ่งที่การันตีฝีเท้าของเขาเมื่อสักปี
ใช่
2018 ตอนนั้นเทรนต์ได้รางวัล นักเตะยอดเยี่ยมของภูมิภาคตะวันตกเฉียงเหนือของอังกฤษ เป็นการโหวตได้รางวัลเป็นอันดับที่ 1
เป็นโซนเลยนะ
ใช่เป็นโซนภาคตะวันตกเฉียงเหนือก็คือแถบเมืองแมนเชสเตอร์แถบเมืองลิเวอร์พูล ซึ่ง ทางด้านเดวิสเนี่ยได้อันดับ2ในการโหวตปี 2018 รองลงมาจากเทรนต์อาร์โนในปีนั้น
ครับ
อืม
ทั้งที่เป็นผู้เล่นที่อยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างเปรสตัน นะครับดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าเขาน่าจะมีฝีเท้าที่ดีเลยทีเดียว
ครับผม
อืม
ในระดับที่เขาเคยทำมา
แล้วเขาเป็นคนอังกฤษใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นคนอังกฤษ
ก็ช่วยเรื่องโควต้าโฮมโกรนด้วย
ถูกต้องครับ นะทีนี้ครับเราลองมาดูสถิติที่สื่อเขาหามาให้กันบ้างนะครับว่าเบนเดวิสเนี่ย มีจุดเด่นด้านใดบ้างกับการที่เขาทำไว้ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพปีนี้เอาปีล่าสุดนี่แหละ 2020-21 อันนี้เป็น rank ในทีมนะครับ rank ในทีมเปรสตันนะครับนะ ว่าเขาอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของทีมบ้างการนำบอลกลับมาครอบครองเนี่ยอันดับหนึ่งของทีมเลยนะครับ88 ครั้งทั้งหมดนะครับ จุดที่อาจจะดูแล้วเป็นจุดที่
ตั้งข้อสังเกต
อาจจะเป็นจุดอ่อนหรือเปล่าตั้งข้อสังเกตนะครับก็คือบรรทัดที่2
อืม
Tackle Success เนี่ยเป็นการปะทะสำเร็จเนี่ยสำเร็จเพียง 36% ก็เป็นอยู่อันดับ
อืม
8 ของทีม ถ้าคิดแล้วก็คือถ้าเข้าปะทะ100 ครั้งชนะประมาณแค่ 36 ครั้ง อันนี้อาจจะดูน้อยไปหน่อยถ้าดูตัวเลขตรงนี้
อืม
อืมอืมอืม
คือ <coughs> โดยปกติกองหลังเนี่ยควรจะมีสถิติอันเนี้ยเป็นอันดับต้นๆของทีม
คือจากที่ผมดูมานะ พวกกองกลางตัวรับจะเยอะสุด
อืม
แล้วรองลงมาก็เป็นพวกเซนเตอร์ฮาล์ฟกับฟูลแบ็ก
อืมอืม
อืม
นะครับแล้วก็บรรทัดที่3นะครับการดวลสำเร็จเนี่ยอยู่อันดับ2ของทีมนะครับ 66% นะครับ แต่ว่าจุดเด่นจริงๆอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการเป็นคนออกบอลจากข้างหลังเป็นคนที่
อืม
คอยทำเกมจากด้านหลังซึ่งเข้ากับปรัชญาของลิเวอร์พูลนะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องของการผ่านบอลอันดับ1ของทีมเลย756 ครั้งนะ แล้วก็ความแม่นยำ 79% แล้วก็ติด การบล็อกบอลเนี่ยก็อันดับ2เป็นคนอ่านเกมแล้วก็บล็อกบอลได้9
อืมอืม
ครั้ง
อืม
นะครับ
ก็ถ้าดูจากวิเคราะห์จากสถิติตรงนี้ของ Sky Sport เราเห็นว่า เขาก็ต้องอ่านเกมดีประมาณนึงไม่งั้นเขาคงไม่บล็อกได้เป็นอันดับ2ของทีม
คือถ้าปิดรูปเบนเดวิสแล้วเปิดสถิติให้ผมดูนะถ้าไม่บอกผมว่าเป็นใครอ่ะผมเดาว่าเคลาดปิเก้
อ่า ปีเก้เป็นสไตล์
<laughs> ปิเก้
marking
ปิเก้ไม่ใช่คนที่เข้า tackle เก่ง
แต่ประกบเก่ง
แต่เป็นคนประกบเก่งเพราะฉะนั้นไอ้ค่าการบล็อกหรือว่าค่าการดวลกับคู่แข่งหรือว่าค่าการเอาบอลกลับมาครอบครองอันเนี้ยจะ
เออ
อืม
เยอะ ถ้าให้นึกสไตล์การเล่นอาจจะคล้ายๆนะอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้แบบเป็นตัว tackle
ใช่
แต่ว่าเป็นคนคอยอ่านเกมแล้วเข้าสกัด
เป็นกองหลังตัว cover ไหม
ประมาณนั้นผมว่าน่าจะออกแนว cover มากกว่า
รูปร่างเขาสูง 185 เซนติเมตรคือไม่ได้สูงมาก
อืม
อืม
แต่ว่ามีความรวดเร็วนะเป็นกองหลังที่น่าจะเป็นสาย speed พอสมควร
อืม
แล้วก็เมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องของการออกฟุตบอลออกบอลใช่ไหมครับที่ดีการผ่านบอลอันดับหนึ่งของทีมอะไรแบบนี้เราลองมาดูภาพตัวนี้กันต่อครับเป็นสถิติจาก 23 นะครับ True Box นะครับเป็น เว็บไซต์ที่รวบรวมการผ่านบอลสถิติแบบนี้ ก็จะเห็นวิธีการผ่านบอลไปใน Final Third นะครับหรือว่าพื้นที่สุดท้าย
อืม
อืม
เขาก็เป็นคนที่ผ่านบอลได้เฉลี่ยแล้วต่อเกมนะขึ้นไปข้างหน้าไปพื้นที่สุดท้ายเนี่ย 3.9 ครั้งต่อเกม
อื
คือเขาเป็นตัวออกบอลของเปรสตันเลยนะครับ
ม
อืม
ครับ
แล้วจุดเด่นตรงนี้จริงๆมันมีในสคอก้าอีกเขาบอกว่ามันเป็นจุดเด่นที่โดดเด่นมากๆของตัวเขานั่นเองดังนั้น
อืม
อืม
ถ้าดูแล้วมีโอกาสที่ทั้งคู่ก็คือเบนเดวิสกับคาบักอาจจะจับคู่กันถ้าเกิดว่าปรับตัวได้เมื่อไหร่หรือว่าเล่นโอเคกันเมื่อไหร่เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวออกบอลเป็นหลักเลยแล้วก็
ครับ อืม
อืม
อาจจะรอ cover ไหมแล้วก็อีกคนนึงคาบักอาจจะเป็นตัวที่ตัวเข้าปะทะเป็นตัว stopper อาจจะเป็นแบบนั้น
อืม
โอ้พอลองดูอันนี้นะครับผมตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งตอนแรกผมเข้ามาเช็คนะครับว่าการที่เบนเดวิสผ่านบอลเยอะขนาดนี้นั่นหมายความว่าเปรสตันนอร์ทเอนเป็นทีมที่ครองบอลเยอะหรือเปล่า
ก็ได้นะ
แต่พอมาเปิดดูอ่ะเปรสตันนี่คือครองบอลเป็นอันดับ 11 ของแชมเปี้ยนชิพเลยนะครับเฉลี่ยนั้นละ
อืม
50.3% นั่นหมายความว่าเกมหนึ่งก็คือไม่ได้ครองบอลเหนือกว่าคู่ต่อสู้มาก
อืม
แต่การที่เขามีสถิติผ่านบอลได้เยอะขนาดนี้อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นจุดเด่นแบบจริงๆของเขาแหละ
อืม
ไม่น่าจะฟลุกคือเรานึกภาพอีกแบบหนึ่งคือกองหลังบางคนก็ไม่ได้ออกบอลดีมากแต่อยู่ทีมที่ครองบอลเยอะจำนวนการผ่านบอลมันก็เยอะตามถูกไหม
อืม
เข้าใจ
อืม
แต่อันนี้ครองบอลทีมครองบอลน้อย อันดับ1 58% ของคือนอริช
อืม
เปรสตันอยู่อันดับ 11 แต่เขาผ่านบอลเยอะอันนี้ผมว่าเขาเด่นเรื่องการออกบอลจริงๆแล้วล่ะ
อืม แล้วเอาจริงๆอ่ะขอภาพกราฟิกเมื่อสักครู่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับคือ ผมเจอ อยู่กับกองหลังที่ออกบอลจากแนวหลังอะมาเยอะมาก
ครับ
นะจากอย่างอุมติตี้อย่างเคลาปิเก้นี่คือกองหลังที่ผ่านบอลเยอะเหมือนกัน
อืม
ตลอดอาชีพของเขาดังนั้น
ครับ
จุดที่ผมสังเกตเห็นจากกราฟตัวนี้นะครับคุณผู้ชมคือการออกบอลของเขาเนี่ยมันเป็นการออกบอลที่ค่อนข้างหลากหลาย คือปกติโดยทั่วไปกองหลังเนี่ยถ้าเราเรียกว่ากองหลังที่มีเซนส์ในการจ่ายบอลเราอาจจะคิดว่าเขาเปิดไปให้กับกองหน้าหรือเปล่าเข้าไปทำประตูหรือว่าเปิดให้กับแนวรุกตัวอื่นแต่การเปิดของเขาเนี่ยคือการเปิดจากแนวหลังจริงๆเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อบอลหรือว่าการเพลย์
เนี่ยเราจะเห็นว่าไปทางซ้ายเนี่ยเยอะเหมือนกันนะน่าจะให้กับพวกแบ็คหรือปีกได้วิ่งต่อ
ใช่ ถูกคือมันเป็นการเปิดเพื่อให้เพื่อนเป็นนับหนึ่งของการเล่นเพลย์นั้นๆนะคือมันไม่ใช่ว่าเอ้ยอยู่ดีกูจะเปิดแต่คือเปิดเพื่อให้เพลย์ได้เริ่มต้น
เข้าใจอยู่
คือถ้าให้วิเคราะห์นะครับผมว่าเรื่องเกมรับอันนี้ยังไม่กล้า
อืม
ปักหลักฟันธง
ต้องรอดู
ว่าเขาเก่งประมาณไหนแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามันน่าจะสบายใจได้คือมันอาจจะไม่มี
ต้องรอดู
feel เหมือนมาดูซาโก้ไหม
อืมอืม
ซาโก้เนี่ยเป็นกองหลังที่เหลี่ยมเกมรับอย่างนี้เลยนะแต่เวลาได้บอลเนี่ยโลกออกบอล
อ่ะ
อืม
ไม่ได้โดนคู่แข่งเสียโดน
ใช่
pressing เสีย
อืม
ผมว่าจุดเนี้ยมันน่าจะหายไปแต่เกมรับดีไม่ดีต้องรอดูอย่างเดียว
ต้องรอดูครับยังฟันธงไม่ได้หรอกแต่อันนี้เราวิเคราะห์จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาน่าจะมีสไตล์ประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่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 
แต่ทั้งหมดทั้งมวลโอ้โหมันต้องมาลองสนามจริงซึ่งความกดดันมันต่างกันการย้ายจากทีมจากเบรสตันการย้ายจากทีมอย่างชาลเก้มาอยู่ทีมลิเวอร์พูลผมว่าความคาดหวังคนละเรื่องเลยนะ
ครับ ความคาดหวัง จริงจริง
แต่ผมว่า
อันนี้ต้องมารับมือความกดดันอีกเยอะ
เขาก็อาจจะต้องปรับปรุงหน่อยนะเพราะว่าพวกคุณลองดูกราฟดีๆนะครับคุณจะสังเกตเห็นว่า เฟลค่อนข้างเยอะ
อืม
คือผ่านบอลพลาดค่อนข้างเยอะนะ
แต่อันนี้เป็นการผ่านขึ้นหน้าไงมันเป็น
เป็นรอยปะ
มันก็
มันเป็นการผ่านบอลเสี่ยงไง
พวกการผ่านบอลแบบ 50-50 โอกาสเสียมันเยอะอยู่แล้ว
นะครับก็อาจจะเหมาะกับสไตล์ลิเวอร์พูลก็ได้นะครับเพราะว่าเราในช่วงหลังเราได้เห็นว่าลิเวอร์พูลก็ออกบอลจากผู้เล่นแนวลึกอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
อืมอืม
ครับ
นะอ่ะนี่คือ2แนวรับนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยสื่อ ก็วิเคราะห์ตามสถิติ
อืม
วิเคราะห์กับสิ่งที่เขาเคยเห็นแต่คือการที่นักเตะคนหนึ่งจะเล่นได้ดีอย่างที่เราเคยพูดย้ำอยู่เสมอมันมีหลายปัจจัย
อืม
การปรับตัวถ้ามาแล้วใช้ชีวิตกับในอังกฤษไม่ได้ก็จบเลยมันมีตัวอย่างหลายๆคนอยู่แล้วหรือถ้าเข้ามาลงล็อกไอ้ของที่เรามองว่า ค่าตัวแค่นี้จะเก่งหรือเปล่ามันอาจจะกลายเป็นเพชร เม็ดงามก็ได้
ผมให้คำเดียวครับดีกว่าไม่ซื้อครับ
อันนี้น่าจะชัดที่สุด
อย่างน้อยซื้อมา2คนผมว่ามันน่าจะแบบรู้สึกดีขึ้นเยอะเพราะถ้าลิเวอร์พูลไม่ซื้อใครเลยอันนี้งานหยาบเกินไป
นะโอเคนะครับอ่ะโค้ชแอครู้สึกไงทิ้งท้ายหน่อยการเสริม2กองหลังในตลาด deadline
ก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ คือกับโอซานคาบักอ่ะมันมีข่าวมาอยู่แล้วแต่ผมเซอร์ไพรส์กับเบนเดวิสมากกว่าที่ มันเป็นตัวละครลับที่อยู่ในเครือข่ายที่สโมสรลิเวอร์พูลคงเล็งเอาไว้เป็นรายชื่อแบบมีเป็น10 แต่คนเนี้ย
อืม
เอามาเพื่อ จะนำมาเป็นหนึ่งใน backup หรือเอามาใช้แก้ไขปัญหาเฉพาะกิจก็อยากเห็นฟอร์มของเขาเหมือนกัน
อืม
จะดีไม่ดีอ่ะมันยังตอบไม่ได้แต่ว่า ผมตั้งข้อสงสัยว่าทั้ง2ดีลเบนเดวิสเองราคาไม่แพง
อืม
คาบักยืมมา option ซื้อขาดแต่ไม่ได้บังคับซื้อ
อืม
ถ้า2คนนี้ไม่ work
ก็แค่ไม่เอา
ผมมีความเป็นไปได้ว่าอย่างเบนเดวิสเนี่ยขายทิ้งยังได้เลย
อืม
2 ล้านอ่ะแล้วมี option ที่เดี๋ยวแบ่งส่วนแบ่งให้กับเปสตันด้วย 20% โอซานคาบักถ้าไม่ได้ไม่ดีไม่ต้องเซ็น
ส่งกลับ
อืม
ส่งกลับแล้วไปซื้อใหม่ในซัมเมอร์ได้ผมว่าอันนี้เป็นเหมือนการทดลองครึ่งซีซั่นว่า2คนนี้พอไหม
อืม
กับการเล่นให้กับลิเวอร์พูล
อันนี้คือความรู้สึกของโค้ชแอคผมก็มีความรู้สึกเหมือนกัน
อืม ครับผม
ผมกระหายน้ำครับ
<laughs> นี่เลยครับผู้สนับสนุนของเราครับขอบพระคุณนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับแล้วก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับกับการแข่งขันฟุตบอลนะครับในระดับอุดมศึกษาครับ
ครับผม
University Tournament 2020 นะก็เข้าร่วมทั้งสิ้น 24 สถาบัน แล้วก็ได้แบ่งสายการแข่งขันเนี่ยเป็น 8 กลุ่ม
อืม
ทำการแข่งขันไปแล้ว 8 คู่นะครับในช่วงเดือนธันวาคม แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาแข่งอีกครั้งหนึ่งเนี่ย 15 กุมภาพันธ์ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของ Facebook University Tournament นะครับใครที่เป็นศิษย์เก่าของมหาลัยไหนก็ตามเชียร์ได้
ใช่ครับ
นะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดครับของ Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้ยังไงก็ติดตามรับชมรายการของพวกเราได้ใน 2 ช่องทางนะครับ Facebook กดไลค์กดแชร์แล้วก็ YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ของ Siamsport ด้วยวันนี้หมดหน้าที่ของเรา 3 คนแล้วก็ทีมงานแล้วครับกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ